무궁화 꽃이 피었습니다. 무궁화 꽃이 피었습니다.
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ คุณครูศิรพัฒน์สอนทองจิตค่ะ พบกับเด็กๆในรายวิชา การงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ คุณครูปอเปิลนะคะ จะพบกับเด็กๆในวันนี้ คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องงานประดิษฐ์ค่ะ สำหรับการเรียนรู้ในชั่วโมงนี้ เราจะมาเรียนรู้พร้อมๆกับคุณครูปอเปิลในส่วนของประเภทของงานประดิษฐ์ค่ะ ซึ่งเด็กๆสามารถหยิบหนังสือการงานอาชีพ เปิดหน้าที่ 78 79 พร้อมๆกับคุณครูปอเปิลได้เลยค่ะ เรามาเรียนรู้ประเภทของงานประดิษฐ์ประเภทที่ 1 กันนะคะ ของเล่นคือสิ่งที่ทำให้เราเกิดความสนุกสนานเพลิดเพลินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของเล่นกันนะคะ เด็กๆคะ เรามาดูของเล่นภาพที่ 1 กันค่ะ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะ ว่าภาพนี้คือของเล่นอะไรคะ เก่งจังเลยค่ะ คือรถแข่งใช่ไหมคะ ที่ประดิษฐ์มาจากอะไรคะ กระดาษ หรือแกนทิชชู่ใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เรามาดูภาพที่ 2 กันค่ะ ภาพที่ 2 เด็กๆช่วยคุณครูตอบหน่อยสิคะ ว่าเป็นภาพอะไร ใช่แล้วค่ะ กังหันกระดาษค่ะ เราประดิษฐ์มาจากกระดาษ แต่ไม่ใช่เพียงแต่กระดาษประดิษฐ์กังหันได้เพียงอย่างเดียวนะคะ เราอาจจะใช้พลาสติก หรือขวดน้ำพลาสติกนำมาทำเป็นกังหันได้ค่ะ ภาพต่อไปค่ะ คือภาพอะไรคะใช่แล้วค่ะ เป็นภาพหน้ากากรูปสัตว์ต่างๆ ซึ่งเราประดิษฐ์มาจากจานกระดาษค่ะ ของเล่นชิ้นต่อไปค่ะ เด็กๆช่วยคุณครูตอบด้วยนะคะ ว่าคืออะไร ใช่แล้วค่ะ เครื่องบิน เราจะประดิษฐ์มาจากไม้ไอติม หรือไม้หนีบผ้าที่ทำมาจากไม้ค่ะ ชิ้นต่อไปคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ โทรศัพท์เราประดิษฐ์จากแก้วกระดาษค่ะ เราก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมโดยการเติมตา ปาก ฟัน จมูก หู ให้กับสัตว์ต่างๆในโทรศัพท์ของเราค่ะ ของเล่นชิ้นต่อไปค่ะ คืออะไรคะ กีตาร์ ถูกต้องค่ะ เราจะประดิษฐ์มาจากเศษกระดาษหรือลังนะคะ ลังกระดาษ ซึ่งมีลักษณะค่อนข้างแข็งค่ะ ของเล่นชิ้นต่อไปค่ะ บ้านชิงช้านะคะ ซึ่งเราทำมาจากวัสดุเดียวกันกับเครื่องเล่นกีตาร์นะคะ ก็คือกระดาษแข็งหรือกระดาษลังนั่นเองค่ะ ของเล่นชิ้นต่อไปค่ะ เรือใบ กระถางดอกไม้ เราประดิษฐ์ได้จากแผงไข่กระดาษนะคะ เราสามารถนำไปย้อมสี แล้วนำไปตากแดดให้แห้ง แล้วสามารถนำสิ่งของอย่างอื่นนำมาตกแต่งเพื่อความสวยงามได้ค่ะ ลำดับต่อไป เด็กๆมาช่วยคุณครูปอเปิ้ลสรุปความรู้ที่ได้ในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูได้ให้ความรู้เกี่ยวกับประเภทของงานประดิษฐ์ ซึ่งเป็นงานประดิษฐ์ที่มีชื่อว่าของเล่นค่ะสำหรับของเล่นนะคะ คือสิ่งที่ทำให้เราเกิดความเพลิดเพลิน สนุกสนาน ซึ่งงานประดิษฐ์เหล่านี้เราสามารถนำวัสดุหรือเศษวัสดุที่มีอยู่ภายในบ้านของนักเรียนเอง หรือหาได้ง่ายในท้องถิ่นมาทำเป็นของเล่นนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ คุณครูมีภาระงานให้เด็กๆทำคือ ให้เด็กๆค้นหางานประดิษฐ์ที่เป็นของเล่นนะคะ ที่นักเรียนพบเห็นภายในชุมชน หมู่บ้าน หรือภายในบ้านของนักเรียนเอง แล้วเด็กๆก็ถ่ายภาพคู่กับงานประดิษฐ์ของเล่น ชิ้นที่เด็กๆสนใจนะคะ แล้วก็ส่งภาพถ่ายลงในโน้ตวิชา การงานอาชีพ ในกลุ่มไลน์ห้องของตนเองค่ะ และคุณครูอยากฝากเด็กๆทุกคนนะคะหมั่นอ่านทบทวนบทเรียนเป็นประจำ และส่งงานให้ครบทุกชิ้นนะคะ คุณครูปอเปิ้ลและคุณครูประจำชั้น รอชมผลงานของเด็กๆอยู่ค่ะ ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูศิรพัฒน์สอนทองจิต ขอพบกับเด็กๆไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราพบกันในวันต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ